สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม มาอยู่กับผมเหมือนเดิมอีกแล้ว กับเกมดีเกมเดิมนะผม อยู่กับผม IMPERIALX ห่างหายกันไปนานแล้วผมไม่ใช่ว่าไม่อัดไปลง อัดไปแล้วแต่พอตัดปุ๊บแล้วเพิ่งรู้ว่าไฟล์คลิปมันเสียแล้วเพราะผมเล่นแบบตะลุยไป สามสี่รอบแล้วนะอันนี้ เลยต้องกลับมาอัดที่ทีมนี้ใหม่ เป็นทีมของเอ็ดการ์หรือก็คือทีม Knight of Queen ของอังกฤษนั่นเองครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า เปื่อยเลยผม เปื่อยไปนานมากครับ แบบไม่ได้ลงเลยนะ แต่ปกติเราก็ลงเป็นงานอดิเรกอยู่แล้วนะ แต่ว่า
チームの設定をしよう。
เผื่อมีคนดูไง อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมแบบ เปื่อยมากแบบท้อแท้เลย ช่วงนี้ก็น่าจะเปิดเทอมกันหมดแล้วนะ ใกล้สอบแล้วมั้งเนี่ย อาจจะยังไม่ใกล้สอบกัน สู้ๆครับผม ถ้าใครใกล้สอบแล้วมา
試合開始だ。
ปะทะทีม Knight of Queen นะผม จากประเทศอังกฤษ โอ้ <coughs> เอฟ พี เอส ร่วงมากเลยไม่ได้เล่นนาน คอมไม่ดีนะผม ผมจะพยายามสังเกตว่ามันอัดอยู่ตลอดนะทางขวาบน <laughs> มีกระตุกก็ขออภัยด้วยครับผม ผมทำเต็มที่แล้ว ถ้าเล่นนานน่าจะพอจำปุ่มได้อยู่ ถ้าตัวไหนมีท่าอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ นี่นี่นี่ไอตัวนี้ที่ผม อ๋อ จะบอกก็บอกไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ เพราะว่าไอตอนที่เล่นผมไม่นี่ไปรอบแล้ว ตามจริงมันอยู่อีกทีมหนึ่งนะ ไอ ผมเดดล็อกเมื่อกี้ จำชื่อไม่ได้
僕だって。
กองหลังเนี่ยบางมานี่ ใช้เลย เดี๋ยวไม่ได้ใช้ <coughs> เจเนียมคอร์ส ดีโอไปเลย มีแค่ท่าสาม โอดินซอส
ビッグスパイダー
บิ๊กสไปเดอร์แมงมุมยักษ์เลย มีแต่ขานะ หนึ่งศูนย์ครับผม ทีมเรานำทีม Knight of Queen เป็นหนึ่งศูนย์ คอมโบสไลด์สาม โอ้ เอายิงเลยเหรอ เฮฟวี่เบรก ทำให้บอลหนัก เอ้า วิดีโอยืนนิ่งเลย ผมกดควบคุมแล้วตัวไม่ขยับนะ โอ้ เอจิโนเซะ เฟรมแดน ระบำพญาไฟระบำไฟ หายซะ เอ้าชิบหายละ ที พี หมดนะ
みんなすごいや。
ตามมาทำไม อืมกระตุกหน่อย กรงเล็บ ชัว ท่าก็ยังคงหน้าหวาดเสียวเหมือนเดิมโอ๊ะ ไปไหนจะใช้ท่าประสานใช่ไหม โอ้ย เอ พี เอส กระตุกมากเลยขออภัยด้วยครับผม ใช้ท่าประสานกับโดมอนด้วย ลืมชื่อท่าเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ ไม่คุ้นเลย ไปไหนเออไม่น่าใช้กันเลยนะเพราะว่ามันไม่มีท่ายิงผมกลัวมันส่งกลับมาข้างหลังไง แย่งโดยการติดอาวุธเลย โคตรโกง ตามสภาพทีมทีมเราอัพไปอย่างนี้แล้วละ มาอีกแล้ว มาอีกก็ใช้อีก
ブリタニア。
อิสเดียมคอร์ด ส่งขึ้นกองหน้า ไปเลยชาร์จตั้งแต่ครึ่งสนาม ไหลโดมันอ้าฮ่าเราใส่ติดอาวุธมาแล้วยิงตรงนี้เลย กันยังไงก็กันไม่อยู่เทพปีศาจบุซาชิ ติดอาวุธ ดาบบรรพบุรุษ ตอนจริงถ้าเป็นท่ายิงร่างอวตารมันจะเป็นท่าฟันอะไรอย่างมันไม่รู้นะ ตัวนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อย มีท่าใหม่ หมายถึงมันก็เป็นร่างติดอวตารแต่มันไม่มีชื่อท่า แต่บางตัวมีชื่อท่า แต่ส่วนมากร่างติดอาวุธอวตารมันก็ยิงเป็นท่าไม้ตายขั้นสุดท้ายของตัวเองนะ แบบในการ์ตูนก็เป็นนะ อุ๊ย ส่งส่งส่ง <laughs> แม่งเปิดโหมดโหดวิ่งมาเลย โอ้เสียงเก้าอี้ ความเร็วลมของแท้มักวิน ยิงไปเลยไม่มีตัวไหนซ้ำด้วยเลย รับได้ชัวร์ๆเบาขนาดนี้ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแมวผมเล่นอะไรอยู่ เปิดโหมดโหดแล้ว ไม่มีตัวไหนกันได้เลยฮะ อืม เอ้ยนี่มันท่าของพวกโอเกอร์ดิวะเย่แต่ว่ามันเป็นท่าคล้ายๆกันนะ อะไรช็อตอะไร โอ้โห ขออภัยในความกระตุกของคอมผมเลย คอมกาก หัดแห่งใจ หัดแห่งจิตใจ ไม่เหมือนกับท่าของโลโกโก้นะคนละท่านะนั้นหัดจิตวิญญาณ แต่มันก็แปลคล้ายๆกันปะ อุ๊ย
行くぞ。行くぞ。
แล้วเท็นมะไม่ยอม จริงจังคือ คนนี้ก็อยู่ทีมอาร์เจนตินานะ ผมจำได้ กำแพงแห่งอาร์เจนตินาเนี่ยไอ้นี่ก็ไม่ใช่เนี่ย
今が攻め時だ。
ไปไหนเอ็ดการ์ ไม่ได้นานแล้วกระตุกมากเลย ดิเมชั่นคัท เฮ้ยอืมกดสะบัดไม่ทันของซาริโอ ไปไหน กระสุนบุกจัก
エアーバレット。
มันเป็นกระสุนอะไรสักอย่างนะ หลบทีมเดียวกันเองกันหนึ่ง ยิงตรงนี้โอ้โหเปิดวงกันพอดีว่ะ ผมกลัวมันกันนะไม่มีโอกาสยิงสักที แต่ตอนผมเล่นเองนี่ถ้าถ้าลมไปห้าศูนย์หกศูนย์อยู่นะไอ้นี่ก็ตัวในภาคเดอะมูฟวี่เนี่ย ทีมันมั่วหมดเลยโอ้เดมอนคัต เบาเลยฮะ กินน้ำรอเลย สักหน่อยไหมล่ะ ชนแม่งให้หมดเลย ประสานกับใครบ้างอะ ยิงตรงนี้เลยแล้วกันถ้าประสานตรงนี้ก็ เดวลูชั่นมา โอเค สามประสานเดวลูชั่น แม่งมุมยักษ์ สามศูนย์ครับผม เห็นเขาเปิดโหมดโหดได้เราก็เอามั่งเราลืมไปว่าเราก็เปิดได้ กดไงไม่รู้นะลืมเมื่อกี้ ความรู้สึกแบบมันจำนิ้วเองมันนะโอ้เฮ้ พี่ก็โหดเกิน ไหนคนก๊อปท่าเลย ดาร์กอาคีทาราตันนะเอ้ยดาร์ก ใช่ปะอืมอาคีทาราตันถูกแล้ว ดาร์กทอร์นาโด พายุทำสีดำ กดเตะค้างไป เออ ส่วนนี้วิ่งขึ้นหน้ามา โอ้โหกดส่งแล้วไม่ส่ง แย่งสีกองหลัง โอ้ยฟาวไหมเนี่ยฟาวไหมเนี่ยเอ้ย ฝากไว้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งบอลชิงกันเฉย มานี่ไม่ได้ไม่ได้ หลบไป อย่าเสียบนะ เออ อ้าว อืม ผมกำลังจะปล่อยปุ่มนะ ว่าจะเอาอีกสักประตูเท่านั้น ติดเล่นเยอะไง ตอนยิงปล่อยตั้งแต่นอกเขตโทษมันก็ลงแล้วล่ะ ไม่ใช่ลงสิ เข้า ชีวิตจริงเล่นบาสนะครับผม เกมเล่นเกมการ์ตูนนะ ถ้ามีเกมคุรุโกะเกมสแลมดังแบบเป็นแบบว่าที่แบบผมจับต้องได้ผมก็คงเล่นไปแล้วล่ะ <laughs> ผมพูดจริงนะเนี่ย เมื่อก่อนมันมีนี่อยู่อะไรนะเกมบาสในโทรศัพท์ใช่ไหมแต่ผม สู้สายเติมไม่ไหวนะ เนี่ยหน้าจุดโทษนี่จริงก็ยิงได้นะ มันก็แรงมากแล้วเพราะมันใกล้มาก อืมเห็นก็เข้าแล้ว เมื่อกี้ เราเอาเลี้ยงเข้าไปกันข้างในหน้าประตูเลย
世界選抜のキックオフで試合再開です。行くぜ。行くぞ。行くよ。行くぞ。行くよ。
เราเอาดิชิกิเลี้ยงเข้าไป เฮ้ยมา อืม แย่งคืนสักรอบสิ มันหน้ามานาน โดนชนแน่ม แดดว่ะ
スプリントワープ。
สปินวาร์ป
止められない。
ปิ้ว ปิ้ว นี่ ตามมาดินัก แย่งกับมาดิ มาท่าเวลสามนะเว้ย
ブリタニア
เตะผ่าครึ่งแม่ง เนี่ยให้เอสสไตรเกอร์ของทีมเรายิง มาดิ ฮึบ ยิงตรงนี้แหละ นี่ผมเล่นคอนเทนต์แล้ว กระโดดลอยฟ้านะครับผม victory jump เอ้า เฮ้ยนึกว่าซูรุงิซ้ำได้เห็นอยู่ตรงนั้นผมกดสแปมตัว บี รอผมตั้งเป็นตัว บี ยิงไว้อยู่ กำแพงแห่งอาเจนอ้าวนี่ไงทะลุแล้วก็ซูรุงิได้ซ้ำ โอ้กระตุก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  อือหือ ดิ่งมรณะ เดดดรอป น่าจะกันอยู่แล้วเบาอยู่ท่านี้ แอคเลย แย่งเหรอ ยิงหันหน้าทางประตูตัวเองด้วย เรวลูชั่น เรียบร้อย ห้าศูนย์ ครับผม
これは圧倒的だ。
世界選抜のキックオフで試合再開です。行くよ。
เสียบแบบตรงๆ ส่งแบบตรงๆ โอ้กำลังส่งเลย เออเฮฟวี่ บอลหนักเกิน
まさに鉄壁のディフェンス。
เสียบไก่นะครับผม เสียบไก่ อ้าว ขัดขา
一方的な試合になってきました。
ไม่ถึงว่ะ พอสู้ได้ใช่มั้ง อันนี้ทีมของบาร์เซโลนาหรือเปล่าไม่รู้นะ
なんというシュートだ。
ที่เป็นแบบพวกเต้นๆหน่อย จำไม่ได้นะ ที่ทีมเต้นทั้งทีม โอ้โหทะลุว่ะ
決まった。
これがサンバのリズムだ。
さあキックオフで試合再開です。
ผมนี่ขอเวลานอกเลย ไปกล้าอะไร ได้แค่เวลสองนะ ยิงเลยแล้วกันนะ
バインアロ
ไฟอิงคาโล
ー、強烈な必殺シュート。
ビッグ
อือ รับไป
キーパーナイスセーブだ。
พี โอ ที พี เหลือห้า
行くぞ。
ไม่น่าดูชม
行かせない。
จะเอาท่าสามไปยิงไม่ได้ยิงเลยฮะ ป้องกันท่าป้องกันรีไวจัด
スプリントワープ。
สปินจวบเตอร์
ここは鮮やかに突破した。
暑苦しいな、くだ。
甘いぜ。
ทะลวงตรงนี้กันแล้วกันนะ มีนิชิกิไม่รู้พร้อมยิงหรือยัง
クレイモア。
これは止められない。
มันจะพร้อมอยู่ อืม อุตส่าห์ขยับสกอร์ตอนวิ่งขึ้นไปข้างบนนะเผื่อจะหลบได้เลย
一方的な試合になってきます。これは強烈なスライディングだ。
โอ้โหสามตัว โดนเท็นมะซะงั้น
ここは鮮やかに突破した。
บอลน่วง บอลน่วง เฮ้ย มันจะประสานกัน เฮ้ย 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 แย่งดิ เฮ้ย
これは強烈なスライディングだ。
อือหือ มันท่าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้เลย
凄まじい威力だ。
ทะลุ โดนแล้วล่ะ ไม่เป็นไร กันเต็มที่ ยังไงเรามั่นใจว่าเราก็ชนะ ตัวเราวิ่งไม่ทันนะครับ แต่ตัวเมื่อกี้เขาเปิดโหมดโหด
キーパーナイスセーブだ。
ไปไหน เจอกระสุนวงจักรมาเป็นไง ปิว แย่งเก่ง แย่งก็แย่งไปฮะ เขาจะได้ไม่มี ซี พี ยิง แต่เอ็ดการ์ยิงได้เนี่ยว่ะวิ่งไปชิดไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ไม่แบ่งเพื่อนเล่นเลย นิสัยเหมือนคนในสนามบาสที่ผมเล่นเลย แค่เสื้อทีมตอนที่ใช้ท่าถ้าคุณผู้ชมเห็นนะฮะทางซ้ายนะเวลาจะขึ้นเป็นรูปตัวละครมาเงี้ยแค่รูปตัวละครแม่งก็ไม่เหมือนแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่เหมือนดิไม่ใช่ทีมของมันแล้ว
このまま終わってしまうのでしょうか。
พาราดินสไตล์
強烈な必殺シュート。
พาราดินก็พาราดินเถอะ โดน
キーパーナイスセーブだ。
มีท่าเดียวนะโอ้ยวิ่ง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 สู้งี้สู้งี้สู้งี้ มีกันนายใช่ไหมเฮ้ยเอ้าปล่อยปุ่มยิงแล้วนะเฮ้ย ทำไมท่านทำอย่างนี้ ผมปล่อยปุ่มยิงแล้ว คุณจะมาหน่วงวิสองวิไม่ได้ โอ้ยเล่นแรงเหรอ เล่นแรงใช่ไหม โอ้ไม่พร้อมยิงใครแล้ว เสียดายจังเลยแฮะ
準備 オーケー かい？
วิ่งคัดมาวิ่งคัดวิ่งคัด ยิงโอ้โหกว่าจะได้ยิง โอ้โอ้กระตุก สุดนี้ก็ยังไม่ได้ยิงเดียวเลยนี่หว่าตอนนี้ ชื่อท่าอะไรไม่รู้ลืมนะผม ลืมทุกทุกคลิปแล้วแล้วก็ไม่เคยไปดูมันด้วย ดูซ้ำ น่าจะเกินสิบรอบนะหรือไม่ก็เกือบสิบรอบนะที่ผมดูซ้ำการ์ตูนพวกอินาซึมะแบบ ครบทั้งจักรวาลทั้งหมดยันเดอะมูฟวี่นะ ไม่ได้เล่นบอลแต่ชอบดูมากการ์ตูนบอลนะไม่รู้ทำไมนะเหมือนโรคจิตนะ มันก็ไม่มีแล้วละเพราะเกมมันจะจบแล้วเปลี่ยนกองหน้าก็ไม่มีให้เปลี่ยนถึงมีให้เปลี่ยนก็น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนหรอก จะหมดเวลาแล้วพูดอะไรวะเนี่ย
世界選抜のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
เนี่ยเวลาเหลือแค่นี้
行くよ。
โอ้โหเขาต้อง บอทยิงเลยแสดงว่าบอทรู้แล้วเวลาจะหมด <coughs>
強烈な必殺シュート。
ทีมกองหลังเราไม่เคยอยู่ <coughs> มา เอาจริงละ
マジンザハン
เทพปีศาจไทเทเนียมนี่ เอาจริงละมา
ここで
เออ
終了のホイッスル。
โชว์ของให้ดูก่อนจากไง
素晴らしい熱戦でした。
หนึ่งประตูถือว่าปล่อยให้แล้วกันนะ
実況は角間啓太でお送りしました。
คลิปยังอัดอยู่ โอเค <gasps> ผมอัดเจอกับทีมนี้ใหม่ประมาณ สามสี่ รอบนะ ผมแบบไม่ไหวอะ แล้วผมอัดแล้วบางทีผมก็ stop คลิปมาแล้วก็ อ่ะเห็นว่ามันคือบันทึกผมก็อัดยาวสรุปไฟล์มันเสียนะ ไฟล์มันชอบเสียตอนใกล้จบนะ ที่ผมเจอนะ ชนะกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ชนะจน ที พี ตัวละครแบบเยอะมากนะ อันนี้รีอันนั้นทางมันยังไม่เปิดนะตอนนี้มันต้องข้ามมานี่ก่อนนะ นี่ผมข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว <coughs> พาไปดูกัน ทีมหญิงนะครับผม ทีมโอซาก้าอะไรสักอย่างนะ ผมเล่นไปแล้วแล้วก็คลิปไม่เสียนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาตัวมาหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ อันนี้เป็นอีเวนต์หรือว่าอะไร อ๋อ อันนี้เป็นการฝึกผมฝึกผ่านไปแล้วเนี่ย โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรนะ อันนี้ ผมมาดูนี่หน่อยสิ
すすすいのすい。
<coughs> แห่งกินมา สักหน่อย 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 เดี๋ยววนกลับไปอยู่ตรงไฟตรงนั้น ต้องกดตัวเลยนะเขาเร่งเร่งความเร็วเร็วข้าวแกงกะหรี่นะรีบกินรีบพักกันแล้วกันนะบอทมันจะเร่งไม่เกินแล้วใช่ไหมโอเคสุดยอดไปเลยสโก้อยู่อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม น่าจะเหลือไปทางนู้นต่อเนี่ย เวลาตัวมันมาหยุดตรงพวกเมนหลักแล้วมันจะชอบไม่ขยับต่อนะ ตรงล่างแล้วกันแล้วก็ อ๋อ มาเจอนี้ต่อ โอเค เดี๋ยวหยุดหยุดตรงที่นัตสึมินี่แล้วกันนะ นัตสึมิคัง หรือเปล่านะมันดีเคทหรือเปล่า อ๋อ มีไปข้างล่าง โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับผม เดี๋ยว part หน้าเจอกันกับทีมหญิงข้างล่างเลยครับผม ตามนั้นตามนั้น เจอกันกับทีมโอซาก้าอะไรทุกอย่างนะ ทีมหญิงทีมหญิงล้วน แล้วเดี๋ยวเราก็ต่อจาก part นั้นมาเจอตรงนี้กัน หวังว่าคลิปคงจะไม่เสียอีก เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรหรือลงซ้ำๆก็ฝากกดติดตามจะเป็นงานอดิเรกผมนะ ลงไปแบบตามเนื้อผ้าแต่ผมไม่มีความเก่งไม่มีงบประมาณไม่มีกำลังทรัพย์นะ เราก็ทำด้วยความที่เราอยากเป็นนะนะ แต่มันก็พูดยากแหละ อย่างทุกคนก็เห็นอยู่ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากด้วยครับผม สวัสดีครับ